เดี๋ยวเราไปซื้อของฝากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไป สนามบินนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
แพ็คซีลให้เรียบร้อยเลยจ้าลองชิมดูก่อน
ครึ่งโลครึ่งแพ็คละครึ่งโลเหรอ
ใช่ได้หมดเลยแล้วแต่เขาก็มา
เดี๋ยวเรามากินบักกุเตกับติ่มซำนะครับ
ร้านร้านอะไรครับร้านอะไรครับ คุกชัย
คุกชัย
ติ่มสะอาดเดี๋ยวยูทูบยูทูบเบอร์พาไปเลยครับ เดี๋ยวเรามากินปักเตะกันนะครับ ควันขึ้นขนาดนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับใส่น้ำแข็งนะครับ โอ้รสชาติสุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้ำแกงอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ กับเตร้านนี้รสชาติเป็นไง อ่ากลมกล่อมดีไหมเต็มต้น
เรามาชิมกระเพาะปลากันนะครับ
ปลาเดือดปุดๆเลย
โลละล้านห้านะครับ เดี๋ยวเรามาชิมนะครับ อืมโลละล้านห้าสุดยอด